สวัสดีครับ พบกับ Tyriaf Channel ก็ นี่เลย ทาร่า ทาร่าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบว่า กำลังแรงเลยตอนนี้ นะครับ ก็แต่ทีเนี้ยผมมีอีก วิธีการเล่นหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ออก damage แล้วก็ การ cooldown ของ skill เนี่ย จะ น้อยลงกว่าเดิมนิดนึง หมายถึงว่า เปอร์เซ็นต์ cooldown อะครับ จะน้อยลง นะก็เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าจะเป็นสายเกาะล้วนนะ เลือดเยอะเกาะล้วนเด้งแรง ตีเบาก็จริงแต่ว่า ก็ไม่ได้เบาอะไรมาก แต่เพียงแต่ว่าใช้ item ใหม่ๆนะครับ นี่เลย Mantle of Ray นะฮะ80 พลังโจมตี 330 เกาะ แต่จุดประสงค์ของผมของมันก็คือ skill ติดตัวครับ นี่เลย สร้างความเสียหายเวท 100 กับศัตรูรอบๆ ทุกๆ 1 วินาที ซื้อนี้เสร็จ แล้วมีอันนี้อีกอ่ะ โอ้โห ซื้อเพิ่ม เดี๋ยวเราจะไปทดลองกับลิง นะฮะ แล้วก็มี skill นี้ เสื้อเกราะตัวนี้ครับ เวลาเราโดนตีปุ๊บ มันจะเด้งเลือดให้เราเอง นะ อันนี้ด้วยลด cooldown อันนี้เมื่อฆ่าคนตายก็จะเด้งเลือด นี่ครับ นี่เลย แล้วก็อันนี้ สะท้อนกลับ ออกแค่นี้ เลือดพัน เลือด 12,000 12,000 กว่าเกาะ 1,200 กว่า นะ ลด cooldown 10% ต้านทานเวท 700นี่แหละครับ สายแท้ง เนี่ยเด้งเลือดเป็นไง 157ผมว่าตัวเนี้ยมันทับกันเราขายไปเลย เห็นไหม ถ้าถึงเราซื้อเพิ่มไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ damage มันแรงขึ้นนะ เห็นไหมครับ เนี่ย damage มันไม่ได้แรงขึ้น ฉะนั้น แค่อันเดียวก็พอ ครับ อีกอันหนึ่ง อันเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยดีที่สุดเลย เพราะว่า มันจะทำให้เรา เลือดเยอะขึ้นและเด้งแรงขึ้น นี่ ดูนี้ได้เลย เห็นไหมครับ แทบไม่ต้องตีอ่ะเลือดคองก็ลดแล้วอ่ะ เนี่ย ตีไปเรื่อย เนี่ย แต่เบาไปหน่อยนะ คือเราตีอ่ะเราตีมันเบา แต่เรามาได้ที่เลือดไง ดูดิคองตีแทบไม่ลดอ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย เพราะว่า เลือดไม่ลดก็เพราะว่าเกาะตัวเนี้ย มันจะเด้งเลือดให้เราเอง มันจะเด้งเลือดให้เราเองเห็นไหมครับ Recovery เมื่อโดนโจมตีจะฟื้นฟู 8% ใน 2 วิ แต่คูลดาวน์ 10 วิ เนี่ย โอ้โห ผมว่าสุดยอดมากๆ นี่ผมยังไม่ได้กดเลือดเลย นะครับ เด้งเองอย่างเดียวเลยเห็นไหม2 วิอ่ะ สุดยอดอ่ะ คิดเอาแล้วกันว่า ถ้าเจอคนจะเป็นยังไง ก่อนที่จะเข้าไปบวกกับคนผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในช่วงต้นเกม นะครับ ก็คือว่า เนี่ยเราฆ่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย เราจะได้บัฟมา บัฟเนี้ยมันจะฟื้นฟูเลือดของเรา นะครับ เราไม่เอาของคองนะเพราะคองตอนเลเวล1เลเวล2ช่วงเวล3เวล4ต้นๆเนี่ยเกมเนี่ยต้นเกมเนี่ย เรายังเอาคองไม่ได้ไง เราเอาไอ้ตัวเนี้ยได้ มันแทบจะโอเคมากๆ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราจะมาทดลองกับ AI แล้วก็เปิดใช้งานเลน กะคลิปดูนะครับ ก็ อัพเวลให้ บอทหน่อย มาแล้ว บอทกับคลิป โอ้โห ทุบใหญ่เลยเห็นไหมครับ เราแทบไม่ ตีเลยอ่ะไม่ได้ตีเลยเลือดเขาก็ลดลง นะ แต่เราต้องมาดูว่า กับคนเล่นเนี่ยเป็นยังไง ก็ใช้ได้อยู่นะ เนี่ยครับเนี่ยพอเราโดนตีปุ๊บเนี่ย ใน10วินาทีเนี่ยมันจะนั่นให้เราเนี่ย โอ้โหนี่อันนี้เราเด้งเลือดนะครับเรากด skill ulti ไปมันเด้งเลือดให้เรา เนี่ยฮะ ulti ให้เรา ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับทาร่าสายเด้ง นะครับ เป็นทาร่าแบบสายเด้ง2อ่ะ นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกับคนกัน นี่เลยดูของก่อน จำไว้